ก็เห็นคุณภูมิธรรมพูดถึงเรื่องการหาเสียงไว้วันนี้เหมือนกันนะครับพี่ตู่เกี่ยวกับ เมื่อก่อนก็ไม่ได้อยากจะพูดเพราะรู้ว่าทางการเมืองเวลาปฏิบัติการจริงๆเวลามาร่วมรัฐบาลจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเงื่อนไขและเป็นเรื่องยากแกก็โทษสังคมโทษประชาชนว่าไปบีบให้แกพูด มันก็เลยทำให้ทิศทางของพรรคเพื่อไทยตอนหาเสียงรอบนั้นไปพูดอะไรต่อมีอะไรมากมายครับทั้งที่คนก็ อยากจะฟังแกก็ต้องพูดเพราะเพื่อให้ได้เสียงมามันก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้ก็มามัดตัวเองนะครับแล้วกลายเป็นว่า วันนี้เนี่ย มีการ confirm ทางข่าวที่แน่ชัดมากขึ้นว่าสองลุงเนี่ยยังไงก็อยู่กับเพื่อไทยแน่นอนแต่ว่าไอ้ข่าวจริงเนี่ยยังไม่เห็นครับพี่
คือโบราณเขาบอกว่าความรักนี่ทำให้คนตาบอด ความจริงเนี่ยทำให้คนตาสว่าง
ครับ
เวลาจะเห็นสันดานคน บัดนี้การเมืองก็เดินมาถึงยุคด้านได้อายอด
ทรยศอย่างเปิดเผย
ทรยศต่างเปิด
อย่างเปิดเผย
อย่างเปิดเผย แม้กระทั่งเหตุผลที่ว่าเนี่ย ว่าจำเป็นจะต้องกลืนเลือด ปัญหาว่าเลือดที่กลืนมันเป็นเลือดตัวเอง หรือว่าเป็นเลือดประชาชนกันแน่ ดังนั้น ถามว่า มีใครล่ะที่ไปบีบบังคับ ให้ พรรคเพื่อไทยไปพูด ว่าจะจับมือกับใคร จะทำอะไร ถ้าใครไปบีบบังคับ และจำเป็นจะต้องจำยอมเนี่ย และประชาชนจะฝากความหวังไว้อย่างไร หรือว่าใครบีบบังคับทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีเสียล่ะ แต่บัดนี้เนี่ย สิ่งที่พรรคเพื่อไทยประกาศ และไม่สามารถทำตามคำประกาศได้ ก็ยกเหตุผลต่างๆนานา มาใช้เป็นเหตุผล ในการเข้าไปเป็นรัฐบาล ความที่ปรากฏ ผมอยากจะบอกว่าการเป็นรัฐบาล ดูเสมือนหนึ่งว่าไอ้วิธีการอย่างนี้เนี่ย มันนำพาสู่การจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่จำปากผมไว้ว่า นี่คือทุกขลาภที่ใหญ่ที่สุด และ เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องเจอ กระแสของประชาชนที่เขามีแววตาที่เจ็บปวด นะครับอันแสนสาหัสจากการกระทำรอบนี้ วันนี้การเมืองยังไม่ได้ง่ายถึงขนาดนั้น แม้ว่าค่อนข้างจะปรากฏความชัดเจนว่า พลังประชารัฐ แม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาติ เขาใช้การสนับสนุนแล้วแม้ว่ายังไม่ได้แถลง กันอย่างเป็นทางการของสองพรรคนั้น นี่ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ทางการเมืองก็แล้วกัน วาดหวังว่าจะได้ทายผิด คือถ้าพรรคเพื่อไทยยังยืนยันเสนอเศรษฐาทวีสินเนี่ย
อืม
พรรคการเมืองต่างๆที่มาเนี่ยเขาจะโหวตให้เนี่ย
อืม
แต่สวเขาจะไม่โหวตให้
ใช่
และเสียงจะไม่ถึง376แต่ว่าเดินมาถึงคิวของคุณอุ๊งอิ๊ง ผมเรียนย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นวันเวลาที่เขาต้องการที่สุด
ใช่
เป็นความประสงค์ของทุกฝ่าย ที่เรียกว่าผ้าป่าสามัคคีแทนที่จะทอดผ้าแต่จะเป็นการวางดอกไม้จันทร์ทางการเมืองแทนที่ จะเป็นชาปนกิจปิดฉากทุกรูปแบบ คือถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เขาจะโหวตให้ หมายความว่าเสียงของพรรคการเมืองต่างๆจะ314 315ก็ตามเนี่ย วุฒิสภาเขาจะโหวตตาม แต่ถ้าเป็นเศรษฐาเขาไม่โหวตตาม แต่หลังจากนั้นจะเป็นรัฐบาลที่จะต้องเจอวิบากกรรม อย่างรุนแรงที่สุด เอากันว่าให้นับวันนับเดือน ของการทำหน้าที่ อย่าคิดเรื่องการกลับบ้าน ให้เตรียมการคิดคนจะไปออกนอกประเทศเพิ่มกันแล้วกัน
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผมจะต้องไปขู่อะไรมันไม่ใช่เรื่องหน้าที่ผม นี่คือการวิเคราะห์ทางการเมือง นะครับไม่ใช่เป็นหมอดูหมอเดาอะไรใดๆทั้งนั้นนะ แต่ลองดูปรากฏการณ์ดีครับว่าวันอังคารนี้ชูวิทย์กมลวิศิษฐ์เนี่ยเขาจะเปิดประเด็นกรณีที่ซอยทองหล่อจากเดิมหลังสวนนะ
อันนี้จะหนักกว่าเดิม
จะหนักกว่าเดิมนะครับซอยทองหล่อ
ครับ
ซอยทองหล่อสมัยผมมาปี 2518 เนี่ย
อืม
ซอยทองหล่อยังไม่มีสะพานข้ามฟากคลองแสนแสบเลย
อืม
นะครับยังจะต้องใช้นั่นนะใช้เรือลากข้ามฟาก
เออเรือลากเรือ
ไม่น่าเชื่อนะก็ว่าจะเป็นซอยที่มีสภาพอย่างนี้เป็นซอยที่เต็มไปด้วยเศรษฐีอยู่
ใช่ใช่
ผมมาปี 18 เรียนหนังสือวัดธาตุทองเนี่ยนะครับซอยทองหล่อจะตรงกันข้ามกับที่ผมอยู่
เออ อืม
มีโอกาสข้ามไปไม่เคยคาดคิดว่าซอยทองหล่อจะเป็นซอยคนรวยเลย ในยุคนั้นเนี่ย ซอยเอกมัยซอยเดียวที่มีสะพานข้ามพระหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชท่านเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในซอยนั้น
ใช่
ยุคนั้นไอ้เบียร์สิงห์ขวด16 บาท
อืม
นะครับ ไปเรียนหนังสือวัน5 บาทนี่โอ้เหลือเฟือ
รู้แล้วรู้เข้าข่ายรู้
นะหรูมาก รู้แต่เพราะว่าตอนเรียนชั้นประถมได้วันละบาทได้บาท 50นี่โคตรดีใจ
เออ เออ
ครับ
ทีนี้เพื่อจะเล่าทางการเมืองให้ฟังว่า เส้นทางของเศรษฐาทวีสินเนี่ย ไม่ง่าย เส้นทางของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเป็นเรื่องที่ทางครอบครัว ที่เขาจะต้องตัดสินใจ ผมเชื่อว่าคนเป็นแม่เนี่ย ไม่อยากให้ลูกเป็นหรอก นะครับเพราะเขาอยู่ในประเทศไทย มีความรักรู้สถานการณ์บ้านเมือง รู้จังหวะจากโคลนรู้เกมทางการเมือง
แสดงออกต่อสาธารณะมาแล้วครั้งหนึ่ง
ว่า ครับว่ามันจะไปสู่อย่างไร ส่วนคนที่เป็นพ่อเนี่ยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าคุณอุ๊งอิ๊งได้ออกนอกประเทศไปเจอพ่อแล้วหรือยัง หลังจากนี้จะมีคำตอบเต็มกันไปหมดทางการเมืองว่าจะเอากันอย่างไร แต่สิ่งที่ประชาชนเห็นนะ ก็คือการกระบัดสัตย์ อย่างหน้าด้าน ย้ายร้ายอย่างอายที่สุด ไม่มีความละอาย หิริโอตปะนี่แทบจะไม่พูดถึง นะครับที่จะมีความละอายความเกรงกลัวต่อบาป เพราะการกระทำดังกล่าวนั้น มันเป็นการหักหลังประชาชน ซึ่งหน้าความจริงก็คือการหักหน้า ประชาชน ไม่ว่าหักหลังซึ่งหน้าหักหน้าซึ่งหลังก็ตาม แต่ว่าประชาชนเขามีความรู้สึกกันว่า นี่เป็นสิ่งที่ เขาจะต้องเห็นหรือไม่ จริงอยู่คนบางจำพวก อาจจะมีต้องการสนับสนุนแนวทางนี้นะ แต่คนปกติทั่วไปเนี่ย ที่รู้จักคำว่าผิดชอบชั่วดีเนี่ย และนี่นะครับมีมาตรฐานทางจริยธรรมของจิตใจ มีมโนธรรมสำนึกเนี่ยลองดูว่าถ้าเป็นฝ่ายอื่นที่ตัวเองไม่ได้เชียร์ไปกระทำเนี่ย ตัวเองยอมรับกับพฤติกรรมดังกล่าวนี้ได้หรือไม่ วันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าคือการเดินเกมทางการเมืองที่เปลี่ยนกันเป็นรายวันเนี่ย แล้วใช้วิธีการที่ไม่ต้องอับอาย ไม่อับอายฟ้าไม่อับอายดินนะครับและไม่สนใจ ว่าตัวเองจะขายหน้าทุเรศกันอย่างไรนั้นเนี่ย ผมบอกว่านี่คือสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะได้เจอ แต่ถ้าว่านี้นะครับนี่ก็ทดสอบกันได้ แต่พรรคเพื่อไทยยืนกรานเศรษฐาทวีสินก็พิสูจน์ไป และผมเชื่อว่า รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐเนี่ยยังไงถ้าเขามาก็มาคู่อยู่แล้ว นะครับเขาแพ็คคู่ขายเหล้าพ่วงเบียร์อยู่แล้ว
ครับ
อย่างไรเขาจะโหวตให้แต่ผมเชื่อว่าสวจะโหวตให้ไม่ถึงจำนวน เกิน375ตัวเลขณปัจจุบันนี้ แต่ถ้ามาถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับถ้ามันถึงคราวแล้วคนเราเรียกว่าถึงคราว
ครับ
นะครับเขาก็จะโหวตให้แต่ว่านับวันนับเดือน
อืม
นะครับและจะจบทางการเมืองที่อเนจอนาถที่สุดหนักกว่าคนเป็นพ่อหนักกว่าคนเป็นอานะครับและไปอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นการประเมินทางการเมืองส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็หาความสำราญตามสบาย แต่ว่านะครับถ้าคิดว่าเอาละ เศรษฐาไม่ผ่านก็จะส่งไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกุล ในฐานะที่เป็นพรรค71ลำดับ3เนี่ย อนุทินชาญวีรกุลเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักเหมือนกัน ก็เห็นเป็นรายทางกันอยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น อะไรที่เสี่ยงทางการเมืองและยากที่จะเป็นไปได้ เขาก็จะต้องส่งไม้มาต่อที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งครบอายุ 78 ปีเมื่อในวันนี้ใช่ไหม
ใช่วันนี้พอดี
ครบ 78 ปี เลขเริ่มเรียงแล้วแต่คงยังไม่ถึง 789 หรอก 78 ก็พอแล้ว <laughs> ปีหน้าก็ 79 แล้วเป็น M แล้ว
ใช่
นะครับทีนี้เนี่ยนะครับหลักที่สำคัญที่สุดก็คือว่า การเมืองรอบนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนจะต้องติดตาม อย่างใกล้ชิด
อืม
ตอนแรกเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย
อืม
อึมอึมอ้ำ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 อึมอึม ที่คุณภูมิธรรมไปสัมภาษณ์รายการคุณสรยุทธ์ แต่ว่าท้ายที่สุดฝ่ายเศรษฐกิจนะคุณเผ่าภูมิมายืนยันการันตีต่อ
เออ
ว่าจะดำเนินการ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยนะครับ
อืม
เอาลงมือวันแรกเลยไหมตอนแรกจะถาม6 เดือน6 เดือนอย่างอึกอักอึกอักอึกอัก
อืม
แต่ว่าทั้งหมดนั้นนะครับมันไม่ได้ง่าย อย่างที่ใครคาดคิดกัน การเมืองรอบนี้มันจับได้เป็นรายวัน
อืม
พอข้ามฟากไปมาขอขมาพรรคก้าวไกล
อืม
ต่อมาพลังประชารัฐเนี่ยนะครับไผ่ลิกก็แถลงยกเสียง40เสียงให้รวมกระทั่งบิ๊กป้อมด้วยเนี่ย
ครับ
คือถ้าเขาไม่มีสัญญาณอะไรกันเนี่ย
เออ
ไผ่ลิกเขาจะมาการันตีบิ๊กป้อมก็ได้ยังไง และวันนี้ดูแต่เขามีความสุขมากนะ
เออ
ลันลามากลันลาลันลาที่สุดสามปออารมณ์ดีที่สุด คือคล้ายๆดีนะไม่มีภาพรูปอ่ะ
ทำในห้อง
เพราะการเมืองเนี่ยนะครับของนักการเมือง ที่ไม่มีจิตใจที่มั่นคงกับประชาชน อย่างไรก็แพ้
อืม
แพ้เพราะความอยากของตัวเองโดยแอบอ้างประชาชน ผมไม่รู้ว่าประชาชนอยู่ตรงไหนใครคิดอะไรแต่ผมเชื่อว่าคนในประเทศนี้ นับถือพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ มีคนนับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาใดก็ตาม แน่นอนที่สุดนั้น หลักการเรื่องการรักษาคำมั่นสัญญาเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของคนทุกศาสนา
ตรงกัน
ตรงกัน นะครับก็คือหมายความว่าการตระบัดสัตย์ทางการเมืองและได้รับการยกย่อง ลองดูเนี่ยนะครับทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย ที่เขาทำปากล้อเสียงตามเนี่ย ไม่มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ว่าบ้านเมืองมันเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร พรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยเอาละ นะครับเวลานี้บอกว่า สัดส่วนการจัดคณะรัฐมนตรี9ที่นั่งต่อ1ตำแหน่ง แบ่งกันสับเสร็จใครจะแบ่งอย่างไรกันก็ตามความที่ปรากฏข่าวกันออกมานั้น แต่ถามว่าเห็นหัวประชาชนเขาบ้างไหม คืออย่าอ้างว่าประเทศจำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ จะต้องนี่นะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญทันที เพราะน้ำหน้าอย่างคุณที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่ารัฐธรรมนูญนะครับปี50 3รัฐบาล ไม่มีปัญญาที่จะแก้ไข ผ่านวาระ2วาระ3ก็ไม่กล้าโหวต มาวันนี้แก้ไขรัฐธรรมนูญอีกแล้ว คนเรามันจะมีความหวังอะไร เรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องก็เฉกเช่นเดียวกัน การขึ้นมาของรัฐบาลเนี่ย ที่มันไม่ชอบธรรมเนี่ยคุณจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ยังไง ปัญหาเศรษฐกิจมันเรื่องความเชื่อมั่น ถ้าคนมันไม่เชื่อมั่นสักอย่างเนี่ย นะครับการขึ้นเนี่ยนะครับการเป็นรัฐบาลลักษณะอย่างนี้เนี่ยใครจะเชื่อมั่น อย่าว่าแต่เชื่อมั่นเลยเชื่อมันยังไม่ได้เลย เห็นไหม แล้วก็เรื่องการสลายความขัดแย้งเนี่ย ความจริงเห็นไหมตั้งแต่คำว่าประเทศไทยต้องไปต่อก็ไปเอาของพลเอกประยุทธ์มา นี่สลายความขัดแย้ง นะครับนี่ ไปเอาก้าวข้ามความขัดแย้งของพลเอกประวิตรมา และความเป็นตัวตนของตัวเองอ่ะมันมีอะไรเหลืออยู่บ้าง ดังนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยอยู่ในสภาพที่น่าสงสารเวทนาที่สุด
เออ
นะครับทำอะไรกันไม่ถูกอ่ะ นะครับแล้วบางทีบางคนก็จำเป็นจะต้องไปพูดสนับสนุน
อืม
และที่สำคัญบางคนที่ไม่เคยอยู่ในสนามเลย มาใส่เสื้อแดงก็อวดดีกันเลย นะครับมีปัญญาในการปกป้องนู่นนี่นั้น ไม่มีสักคดีนึง คือหมายความว่า เอี่ยมอ่อง นะครับ แล้วคนอย่างเนี้ย มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนอยู่กันอยู่เวลานี้ แต่ผมบอกว่าการต่อสู้เนี่ยนะครับ ที่มันใหญ่กว่าสีเสื้อคือความเป็นมนุษย์นะ เพราะเนี่ยนะครับพฤติกรรมกลับกลอกเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนเนี่ยอย่าว่าแต่เป็นคนสีเสื้อไหนเป็นคนยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะคิดถึงความสำเร็จในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย เอากันว่าเนี่ยนะครับยังจะมีการพลิกกันอีกหลากหลายรูปแบบที่ผมลำดับ1 2 3ให้ฟัง มันไม่ได้ง่ายเหมือนตามที่เห็นหรอก เพียงแต่ว่ามันง่ายวันนี้
เดี๋ยวใกล้ๆ18จะเห็นอะไรเยอะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะมองว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอีกทีหนึ่ง
แล้วคำในคำตอบเนี่ยนะครับคำตอบนี่ต้องตอบก่อน16ด้วยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าวันที่16จะได้มีมาตรการอะไรที่มีความชัดเจนกัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมืองรอบนี้เนี่ย ผมบอกว่าในชีวิตนี้ใครที่ไม่เคยเห็นความอุบาททางการเมืองเนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดในชีวิต
เดี๋ยวมีให้ดูอีก <laughs> เดี๋ยวมีให้ดู
นะครับ จะหัวเราะก็ไม่ใช่ร่ำไห้ก็ไม่เชิง หลายคนก็บอกทำไมคุณจตุพรมานั่งหัวเราะกันสบายก็นี่ไงหัวเราะกับความสมเพชหัวเราะกับไอ้ชีวิตบัดซบทางการเมืองให้เห็นกันแบบนี้มันไม่เคยเจอ ใครมาคิดว่าเราจะมาเจอการเมืองกันแบบนี้ มันเสงเคร่งที่สุด
ใช่ใช่
คือ มันมนุษย์เสงเคร่ง อธิบายใดๆก็ไม่ได้และลอยหน้าลอยตา
อืม
ไม่รู้สึกรู้สา นะครับ คือมันเลยคำว่าหน้าด้านหนึ่งนะ
เออเลยไปเยอะแล้ว
การเมืองก็บอกว่าเก่งไม่กลัวกลัวหน้าด้านไอ้นี่เลยคำว่าหน้าด้าน
เลยละเลย
อืม
คนหน้าด้านยังไม่กล้าเลยบางเรื่องเนี่ยที่สำแดงกันอยู่ทางการเมือง
ครับ
มันควรจะฉุกคิดบ้าง แล้วนะครับว่าแล้ว ลูกหลานเนี่ย เขาไม่ถูกเพื่อนล้อ
อืม
อืม
นะครับมันเป็นรอยบาปของ กันไปชั่วลูกชั่วหลานเลยนะการเมืองรอบนี้ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด พลเอกสุจินดาแค่คำเดียว
อืม
เห็นไหมไอ้นี่กี่คำแล้วเนี่ย คือหมายความว่า คนไทยไม่ให้โอกาสพลเอกสุจินดาพูดผิดครั้งเดียว คนไทยไม่เคยให้โอกาสเลย และพวกนี้เนี่ยนะครับ โกหกทุกวัน
เออ
นะครับไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์
อืม
ของสุจินดาเขาเนี่ยเขาโกหกอย่างเดียวนะเขาตบัดสัตว์อย่างเดียว แต่อันเนี้ยมันมีสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมันมีภาพของการดูถูกประชาชนไปด้วย
ครับ
ตบหน้าไปด้วยทรยศด้วยเห็นน่ะไม่ใช่แค่ผิดคำพูดอย่างเดียวคือทำทุกอย่างนี่ผมก็นั่งรอดูนะ
อืม
<laughs> ประชาชนก็จะเอายังไง
ไอ้ที่พูดบอกว่าไม่จับมือกับใครบอกว่าจะทำอะไรเนี่ย
อืม
ถูกบังคับ
อืม
ใคร
ก็บอกสังคมบีบเนี่ย สังคมบีบ
นี่ไงมันเหตุผลพวกติดยา
เออ
ไม่ใช่เหตุผลคนจะมาเป็นรัฐบาล
ไอ้นี่พวกลงแดง
ที่เหตุว่าต้องไปติดยาเนี่ย
อืม
เพราะสังคม
เออ
ไม่ให้โอกาส
เออนี่อ้างเหมือนกันเลยนะเอออ้าง
นี่ ติดยาเพราะเพื่อน ติดยาเพราะสังคมไม่ให้โอกาส เห็นไหมไอ้นี่คนจะมาเป็นรัฐบาลนะไม่ใช่เหตุผลของคนที่จะไปติดยานะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มันจำเป็นจะต้องขนาดนี้เชียวเหรอ ไม่ได้เป็นรัฐบาลมันตายใช่ไหม หรือว่ามันอยากความอยากขึ้นหน้านี่นะครับ เหมือนเบาหวานขึ้นตายังไงอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าสิ่งที่มัน ที่ควรจะต้องตระหนักก็คือว่า คำพูดเนี่ย ที่คุณให้ไว้กับประชาชนเนี่ย คุณไม่เคยมีวงเล็บเลยนะเวลาประกาศ คุณพูดด้วยเสียงดังฟังชัด ไอ้นี่ถ้าคุณชนะเนี่ยคุณใช้เหตุผลแบบนี้หรือเปล่าล่ะ
อืม
ชนะก็เป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่ง เป็นเพราะประชาชนไม่ให้ความเชื่อมั่น เป็นเพราะประชาชนศรัทธา เป็นเพราะประชาชนเขาเทใจให้
อืม
แต่พอวันที่แพ้ถูกบังคับให้พูด
ก็มันก็ก่อนหน้านั้นมันก็พูดตอนจัดตั้งรัฐบาลนู่นนี่ก็อย่าขวางทางประชาชน ตอนนี้ก็บอกประชาชนว่าอย่าขวางทางกูไว้
ประชาชนนี่อยู่ตรงไหน
ตอนแรกตอนก็บอกไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกจริงๆแล้วเนี่ยรู้ว่าในทางปฏิบัติมันลำบากแต่ว่าสังคมบีบจริง
เออ อืม
แล้ว
แล้วอยู่ตรงไหนวะ
นี่ไง แล้วสรุปว่า คุณเป็นรัฐบาล
อืม
และใครยึดอำนาจคุณก่อน
อืม
แล้ววันนี้คุณไปจับมือคนที่เขายึดอำนาจคุณ ก่อนหน้านี้ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องไม่นู่นไม่นี่สารพัด แล้ววันนี้คืออะไร คือสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าคุณทำไม่ได้ คุณจะมาโกหกประชาชนทำผีอะไร และเราก็เป็นประชาชนหน้าโง่ทั้งหลาย
ก็ไปคิดดูที่ว่าอย่างที่บอกอ่ะ ยิ่งลักษณ์ออกนอกประเทศไปได้ยังไง ในขณะที่การปฏิวัติรอบ การปฏิวัติปีการรัฐประหารปี57เนี่ยเป็นรอบที่ใช้ทหารมากที่สุดนะ
ครับ
ใช้ทหารมากที่สุดและใช้ยาวนานที่สุดด้วยอ้าว ใช้คุมทุกพื้นที่คุมทุกบ้านคุมทุกคนเลย ยิ่งลักษณ์ออกไปได้ไง ใครมาเจรจากับใครใครเจรจากับใครเอา
คือมันความชัดเนี่ยเห็นไหมมันแล้วก็จนกระทั่งวันนี้ เอากันว่าพรรคพวกผมเนี่ยนักการเมืองคนหนึ่ง เอ่ยชื่อก็ได้การุณโหสกุลเนี่ย ไปสร้างเซฟเฮาส์นะ วันยึดอำนาจเนี่ยทหารไปรอที่เซฟเฮาส์เลย <laughs> เป็นสถานที่ความลับที่สุด <laughs> ไม่มีใครรู้ มีเหตุอะไรจะไปอยู่ในเซฟเฮาส์ไปดักรออยู่ที่เซฟเฮาส์ <laughs> เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันไม่พ้นสายตาหรอก ในทางการข่าวเทคโนโลยีเนี่ยนี่เขายิ่งกว่าอะไรดี
ใช่ใช่
นะครับกองทัพไซเบอร์เนี่ย เทคโนโลยีพวกที่ถูกจับไปเนี่ย ที่คิดว่าชาญฉลาดเก่งสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้หรอก ไอ้พวกนี้เรียนอย่างมาเป็นระบบนี่คนเนี่ยมันเรียนมันศึกษากันนะ แต่ศึกษาเป็นการส่วนตัวไอ้นู่นเขาเรียนเขาแกะเครื่องมา แล้วก็จับได้ไล่ทันกันหมด การออกนอกประเทศก็เป็นคำตอบอยู่แล้ว และก็เรียงมา1 2 3 4 5 6จนกระทั่งวันนี้มันยิ่งกว่าใบเสร็จอีกนะ
ยิ่งกับใบเสร็จเรานี่รู้เลยเพราะว่าวันที่ถนนอักษาหาเนี่ยเราก็เลยเดินถามคนของเราว่าจะสู้กับเขาไหม
เพราะตรงนู้นไม่เหลือแล้ว
เพราะว่าทางนู้นเขาหมดแล้วนะเขาคุยเรียบร้อยแล้วเขาเอาคนออกแล้ว ทางนี้ก็ เอารถบัสมารอแล้วตรงของฝั่ง กำนันสุเทพ เหลือเฉพาะของคปท.อยู่ พอเราเห็นตรงนั้นหมดเขาคุยเรียบร้อยหมดแล้วไง เราก็เลยเดินถามว่าเอาไหมเอาไหมเอาไหมเขาก็บีบเรานะ ว่าให้ยุติภายในครึ่งชั่วโมงเราบอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาก็สวนเลย เราจะใช้เวลาเท่าไหร่เป็นเรื่องของเรา เขาบอกงั้นเราไป2 ชั่วโมง ไม่รับเหมือนกันนะ แล้วแต่เราจะขนถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะยุติเราก็จะขนย้ายตามสะดวกของเราเราไม่สน แต่ว่าทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วเขาเจรจากันหมดแล้วนะเป็นอย่างนั้น
คือท้ายที่สุดประชาชน มันเหมือนหมาหัวเน่าอะ เห็นบ้า สู้กันเกือบตาย ถึงเวลาเกลียดเสียกันหมดอะ คือที่เขาคือหมายความว่า ไอ้ที่นะครับ คือสู้ก็สู้ไป นะครับอย่างไม่รู้อะ
อืม
อย่างที่ผมเคยเปรียบเปรยว่าเหมือนทหารญี่ปุ่นที่ก่อกวมอะ
อืม
มันไม่รู้ว่าสงครามเลิก ไม่รู้ว่ายังอยู่คุณรุง สงครามเลิกไปสิบ สิบปีแล้ว นี่ไงนักรบในสนามก็จะมีสภาพเหมือนทหารญี่ปุ่นที่ก่อกวมอะ
ใช่
ไม่รู้ว่าสงครามมันเลิกแล้วตัวเองก็ยังรบอยู่อย่างนั้นไม่รู้รบกับใคร
ใช่ เออ
ตั้งการวางแผนการสู้รบอยู่
ยังคิดเรื่องสงครามตลอดเวลา
คิดเรื่องสงครามตลอดเวลา แต่ไอ้พวกเจ้าของสงครามมันดีกันหมดแล้ว
มันใช่
ที่เหลือไพร่พลทั้งหลาย ก็รบกันอย่างบ้าคลั่งโดยไม่รู้อะไร โลกแห่งความเป็นจริงมันแสนเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยก็ดูคึกคักก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับความชิบหายที่กำลังจะก่อ คือก็ดีใจนี่นะครับส่วนใครพูดอย่างไรก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็ในชีวิตนี้ถ้ามีโอกาสก็เปิดมือถือและฟังคำพูดของตัวเองก่อนนอนทุกวัน
จะไม่หายไปไหน
นะครับ คือทั้งหมดนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าเรื่องเหล่านี้ เป็นความภาคภูมิใจ เป็นศิลปะเนี่ยนะครับเป็นความสามารถ ที่สามารถจะตั้งรัฐบาลแบบนี้ได้ ก็ขอแสดงความยินดีกับความชิบหายที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย เพราะหาคำพูดอื่นไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น ผมอธิบายความกันอยู่แล้วว่าขั้นตอนทางการเมืองหนีกระดานนี้กันไปไม่พ้น แต่อย่าประมาทประชาชนนะผมจะบอกให้ ประชาชนวันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่ายังไม่มีอะไร
อืม
ไอ้เนี่ยน่ากลัวเล็กๆน้อยๆว่าไป ให้คิดตอนอุกาฟ้าเหลือง
อืม
อุกาฟ้าเหลืองเนี่ยเป็นพายุโบราณ วันไหนทะเลนิ่งสงบไม่มีคลื่นเนี่ย ชาวเลจะไม่กล้าออกเรือนะ
ใช่ใช่
เหมือนสึนามิ
อืม
ขนาดปลายังไม่รู้เลยว่าน้ำทะเลเนี่ยอยู่ดีๆนี่นะครับแห้งวับถอยหลังไป
เออ
ปลายังคิดไม่ทันเลย สักพักดูที่คลื่นมันมาเท่ากับตึก4 ชั้นนะ สึนามิทางการเมืองเนี่ย ของประชาชนอย่าประมาท ดูวันนี้ไม่มีอะไรไม่ติดมีคนอาจจะมีคนบ้างที่ไม่เห็น <laughs> ด้วยเรานี่นะครับนั่งก็นั่งจัดวิพากษ์วิจารณ์กันไปอย่างนี้แต่ผมเตือนให้ฟังว่า อย่าประมาทคนไทยนะ ตื่นยากตื่นมาแล้วเอาเรื่องเนี่ย และประวัติศาสตร์ก็มีแล้วเหมือนอุกาฟ้าเหลือง เหมือนสึนามิ นะครับอะไรที่มันนิ่งสงบอย่างผิดสังเกต ไม่รู้มาไม่ไหนอะคนไทย นะครับพรวดพลาดขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่รู้ใครเป็นใครก็แล้วกัน ซึ่งเนี่ยนะครับ บทนี้ผมเชื่อว่าอีกไม่นานหรอก ไอ้ที่ทำกันมาอยู่เนี่ย แต่คิดว่านี่คือความสำเร็จ ขอให้คุณมีความสุขกับความสำเร็จและเสพรีบเสพกับความสำเร็จอย่าง นะครับเท่าที่จะเสพได้ และคิดว่านี่คือชัยชนะก็รีบเสพชัยชนะอย่างที่ใช้ความเร็วที่สุดและนี่คือความสุขของคุณก็รีบเสพความสุขให้เต็มที่ เพราะหลังจากนั้นผมไม่รู้ว่าที่คำว่าหนังคนละม้วนเป็นอย่างไรนะ วันนี้ดูจะมั่งมีสีสุขมีความคึกคัก หาความสำราญเถอะครับ เพราะว่าผมนี่ได้กลิ่นความชิบหายมาที่เคยพูดกันแล้ว ความชิบหายนี่มันมาเร็ว เร็วกว่าที่คิด แต่ว่าถ้าคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหไอ้ที่เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเนี่ย สัมภาษณ์ไปวันนี้สัมภาษณ์อย่างพรุ่งนี้สัมภาษณ์อย่างมะรืนพูดอย่างเนี่ยครับกลับมา เวียนให้คนเวียนหัวเล่นกันเนี่ย ถ้าคิดว่านี่คือความสำเร็จ ก็จงเสพความสำเร็จนี้กันให้พอ
ครับ
แต่ผมจะบอกให้ว่า ให้จงจำวันนี้ไว้ดี ถ้าคุณจะคิดได้ในภายหลังคุณจะคิดเลยว่ารู้อย่างนี้ไม่น่าจะทำเลย รู้อย่างนี้เนี่ยนะครับไม่น่าจะทำให้ประเทศเป็นอย่างนี้ เพียงแค่ตัวเอง จะอารมณ์ชั่ววูบหรือชั่วไม่วูบก็ตาม หรือว่าชั่วยืนยาวอะไรก็แล้วแต่เถอะ เอากันว่านะครับวันหนึ่งเนี่ยเมื่อคุณเจอสถานการณ์ คุณจะได้จำคำพูดผมว่า ไม่น่าเลย ไม่น่าที่จะเดินมาถึงจุดนี้ ในวันที่คุณไม่เหลืออะไรเลยวันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกหัวใจคือประชาชนหัวใจมันถูกทำลายไปแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
นะครับไม่มีหัวใจก็เหมือนซอมบี้เหมือนผีดิบเหมือนอะไรคุณจะอยู่ได้สักกี่วันเชียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรนอกจากขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะครับ ขอให้คุณมีความสุข นะครับได้จับมือ นะครับประเทศไทยต้องไปต่อสลายความขัดแย้งนะครับนี่ใครจะได้ยินคำนี้จากพรรคเพื่อไทย เพราะเป็นคำที่รวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐเขาประกาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเถอะ ผมเชื่อว่าทุกวันถัดจากนี้ไปก็จะมีความเข้มข้น
ครับ
แต่ว่ากรณี เดินผ่านพรรคก้าวไกลเพื่อให้รวม พลังประชารัฐก็สำเร็จเดี๋ยวรวมไทยสร้างชาติไม่พ้นหรอกนะครับมันเป็นเกมการเมืองแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นเศรษฐาเนี่ย นะครับจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามนี่ก็ถือเป็นการวิเคราะห์ถ้ายืนเศรษฐาสสก็จะได้เยอะตามจำนวน314 315เนี่ย อาจจะมีสวบ้างเล็กน้อย นะครับเช่นคุณวันชัยสอนสิริ แต่ว่า ผมเชื่อว่าไม่ถึง375แต่ถ้าถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะได้ครบ และเนี่ยนะครับนับวันนับเดือน แต่ว่าถ้าหลุดมาถึงคุณอนุทิน นะครับถ้าคุณอนุทินจะเอา นะครับก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วถ้าไม่เอาก็ถึงมือพลเอกประวิตรอยู่ดี หรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมีอันเป็นไปบริหารเนี่ยนะครับเกิดสถานการณ์ซึ่งยังไงก็เกิดหนีไม่พ้นหรอกก็จะต้องมาถึงมือพลเอกประวิตรอยู่ดี
ใช่
คือพลเอกประวิตรไม่30ไม่30ก็31ก็คือหมายความว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเอาคุณอุ๊งอิ๊งก็30นะครับ30นี่ไม่รู้3เดือนได้ไหมนะ
ใช่
เพราะ2เดือนครึ่งก็มีแล้วเนี่ย31นี่นั่งรอชัดเจน
ครับ
การเมืองรอบนี้เป็นความอเนจอนาถของประเทศไทย นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชน ก็ขอให้ตั้งจิตนะครับให้อย่างสบายใจ คือเราจะถือว่าเป็นความในโชคร้ายถือว่าเป็นความโชคดี ผมเชื่อว่าการบัตรสีบัตรเถลิงรอบนี้จะเป็นบทเรียนราคาแพงของคนไทยและประเทศไทยอย่างล้ำค่าที่สุด นะครับ คือรู้หน้าไม่รู้ใจ และจะได้รู้จักคำว่านักการเมือง และก็ประชาชนจะรู้ว่าไม่มีใครใหญ่กว่าประชาชน ถึงเวลานะครับจะได้เป็นเวลาที่ประชาชนจะต้องลุกขึ้นมาจัดการกับนักการเมืองพันอย่างนี้โดยที่ไม่ต้องเกรงใจกันอีกต่อไป